สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรามาเปิดคลิปกันที่ทุ่งนานะคะ มาเก็บฟางข้าว เพราะว่าก่อนวันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องการฟางข้าวที่มีประโยชน์ต่อต้นไม้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นจะพามารู้จักกับฟางข้าวก่อน เพราะว่าเพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่รู้จักฟางข้าวนะคะ ว่าเป็นแบบไหนลักษณะยังไง เดี๋ยวเราก็มาเริ่มรู้จักแล้วก็พามาดูบรรยากาศท้องทุ่งนาแถวบ้านกันนิดนึงนะคะ
อย่าไปยอกวัว เดี๋ยวเรารับบ้านพร้อมกัน อย่าเพิ่งไปรอก่อน
วันนี้จะเป็นการพาน้องหมามาปลดปล่อยด้วยนะคะ ผ่อนคลายความเครียดช่วงหน้าร้อนกันค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปเริ่มต้นกันที่สวนนะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มหน้าร้อนแล้วก็ร้อนมากนะคะสำหรับที่สวน เพราะว่าดินที่สวนก็จะเป็นดินถมใหม่ แล้วก็เป็นดินที่ผ่านการน้ำท่วมมาทุกปี คือน้ำท่วมแบบว่าน้ำไหลผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำก็จะพาตะกอนที่อยู่ ธาตุอาหารที่อยู่บนผิวดินนะคะ ไปหมดเลยค่ะ จะพาลงไปอยู่ในที่ต่ำกว่าก็คือตรงคูบริเวณรอบสวนนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำให้ดินที่สวนทุกปีเราต้องมีการหมักการใส่ปุ๋ยหรือว่าการอะไร คือเพิ่มทุกปี เพราะว่าดินธาตุอาหารเหล่านี้ก็จะหายทุกปี และมีความแห้งแข็งกระด้างมาก เพราะว่าดินเหนียวจะแตกระแหงเลยค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะได้ดูกัน อย่างทุเรียนต้นนี้นะคะ ปีนี้พี่จอยก็ไม่ได้ให้ปุ๋ยให้อะไรเลยนะคะ กะว่าจะทำการหมักในช่วงหน้าร้อนนี้เลยนะคะ จากการใช้ฟางข้าวนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ขั้นตอนการทำของพี่จอยนะคะ เพราะว่าประโยชน์ของฟางข้าวที่พี่จอยอยากจะบอกให้กับเพื่อนๆหรือว่าหลายท่านที่ยังไม่ทราบสำหรับคนที่ทราบแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นการทบทวนค่ะ ก็คือฟางข้าวนะคะ สามารถที่จะเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินได้โดยตรงเลยนะคะ แล้วก็ช่วยยึดธาตุอาหารจากการใส่ปุ๋ยเคมีเพื่อไม่ให้สูญเสียไป เพื่อที่สามารถได้พืชนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะคะ และก็สารนะคะช่วยเพิ่มความต้านทานการเปลี่ยนแปลงความเป็นกรดและเป็นด่างของ ดิน พูดง่ายๆก็คือมีความเป็นกลางที่สุด เพื่อให้พืชสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ช่วยลดความเป็นพิษของเหล็กและก็แมงกานีสนะคะทุกคนสำหรับประโยชน์ในการที่จะนำมาปกคลุมดินหรือว่าปกคลุมต้นไม้สำหรับวันนี้อย่างที่พี่จอยทำนี่นะคะ พี่จอยก็จะทำเป็นแบบที่เขาเรียกกันว่าปก ห่มดินแบบว่าโดนัทนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วที่พี่จอยทำให้ดู ซึ่งก็เป็น กับต้นไม้ต้นเล็ก แต่วันนี้จะเป็นกับต้นไม้ต้นใหญ่โดยเฉพาะทุเรียน ซึ่งส่วนใหญ่เขาบางท่านอาจจะว่าต้นทุเรียนรากเขามีความอ่อนไหวง่ายนะคะ แต่เดี๋ยวลองมาดูวิธีการทำของพี่จอยนะคะ พี่จอยก็จะเว้นช่องว่างห่างระหว่าง โคนต้นให้เยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็พี่จอยก็จะโรยไปตามขั้นตอนวางด้วยฟางข้าว แล้วก็ดินใบไม้ที่มีเชื้อราอย่างดี ดินหมักแล้วก็หน้าดินนะคะ แล้วก็ขี้วัวแห้งโรยรอบๆห่างๆ แล้วก็ตามด้วยน้ำหมักเลยค่ะ น้ำหมักจุลินทรีย์นะคะ ทุกคน น้ำหมักจุลินทรีย์ก็จะช่วยทำให้ดินร่วนซุยขึ้นนะคะ ช่วยสลายวัตถุอินทรีย์เร่งการเจริญเติบโตของต้นไม้ แล้วก็ตรึงไนโตรเจน แล้วก็ปรับสมดุลให้กับดินให้เหมาะแก่การเจริญเติบโตของดินของต้นไม้นะคะ เราจะต้องรดราดให้เขามีความชุ่มนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าร้อนค่ะทุกคน รดแป๊บเดียวนะคะ น้ำก็แทบจะระเหยไปหมด แล้วประกอบกับดินที่สวนก็จะดูดซึมเอาไปหมดเลย มาดูน้อยหน่าต้นนี้กันนะคะ เพิ่งปลูกเมื่อช่วงฤดูฝนนะคะ ก็คือขุดดินง่ายแล้วก็ปลูกง่าย แต่พอผ่านหน้าฝนไปนะคะ เขาไม่โตแล้วค่ะ แคระแกรน เนื่องจากว่าดินเป็นดินที่เหนียวแน่น แล้วก็ประกอบกับเป็นดินลูกรังเยอะ เพราะฉะนั้นดินประเภทนี้นะคะ เขาจะดูดซับความร้อนได้ดี เมื่ออากาศร้อนดินร้อนก็จะทำให้ต้นไม้แคระแกรนแล้วก็ไม่เจริญเติบโต พี่จอยก็จะใช้วิธีนี้เลยนะคะ ก็เพราะว่าการที่พี่จอยใช้ฟางปกคลุมหน้าดินนี้นะคะ หนึ่งเป็นวัสดุที่เราไม่ต้องซื้อหาแล้วเราได้มาจาก ท้องทุ่งท้องนานะคะ แต่ถ้าใครไม่มีฟางข้าวก็ใช้ใบไม้ชนิดอื่น ใบไม้แห้งอะไรก็ได้นะคะ แต่กับต้นน้อยหนาต้นเล็กเนี่ยพี่จอยจะไม่ใช้น้ำหมักนะคะ แล้วก็จะไม่ใช้ขี้วัวด้วยค่ะ จะใช้เฉพาะหน้าดิน เพราะว่าต้นไม้เขายังเล็กเกินนะคะ แล้วก็รากเขาอาจจะอ่อนแออ่อนไหวได้ เพราะฉะนั้นจะใช้เฉพาะอย่างนี้นะคะ ช่วงหน้าร้อนนี้ถ้าเมื่อเขาเติบโตแล้วเราค่อยบำรุงขั้นต่อไปกันนะคะ แค่ปกคลุมเก็บความชื้นแล้วก็ลดความร้อนจากแสงแดดที่กระทบลงมานะคะ เพราะฉะนั้น ก็คือประโยชน์ของการใช้ฟางข้าวปกคลุมนะคะ เพราะว่าไม่ให้แสงแดดนะคะ กระทบโดยตรงลงมาที่บริเวณโคนต้นไม้ แล้วก็เก็บกักความชื้นและลดการเจริญเติบโตของวัชพืชนะคะ เพราะวัชพืชจะค่อยๆเหี่ยวแล้วก็เฉาตายกลายเป็น ปุ๋ยพืชสดไปให้เราด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ฟางข้าวก็หลังจากย่อยสลายแล้วก็นะคะก็จะเป็นปุ๋ย ทำให้คุณภาพของดินดีขึ้น พืชจึงสามารถดูดซึมออกไปใช้ได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ดูนะคะนี่นะคะ ดินตรงนี้ที่น้อยหนาคือน้อยหนากำลังติดดอกออกผลค่ะ แต่ว่า เข้าช่วงหน้าแล้งพอดีเลยนะคะ แล้วก็แล้งแห้ง คือเราจะเห็นว่าบริเวณสวนนี้เนี่ยจะมีความชุ่มชื้นของ หญ้าหรือว่าวัชพืชจริงๆนะคะ แต่สำหรับพืชที่มีรากลงไปลึกนี่นะคะ เขาไม่สามารถที่จะชอนชัยแล้วก็หาอาหารได้เต็มที่นะคะ เพราะว่าดินแข็ง เห็นไหมคะจะแตกระแหงเลยค่ะ พอเวลาเรารดน้ำลงไปนะคะ แป๊บเดียวนะคะ น้ำก็จะหายวูบหายวูบหายไปเลยค่ะ คือซึ่งลักษณะแบบนี้นะคะ ต้นไม้ก็ยังไม่สามารถที่จะดูดซึมไปใช้ได้ดีค่ะทุกคน ประกอบกับความร้อนของแสงแดดนะคะ ก็จะทำให้น้ำระเหยได้เร็วด้วยค่ะ คือพอรดน้ำเสร็จไปประมาณนี้นะคะ พอนี่พี่จอยรดน้ำไปประมาณสักช่วง8โมงกว่าๆนะคะ พอไปดูนะคะ ประมาณสัก10โมง11โมงนะคะ แห้งมากหน้าดิน พี่จอยก็เลยว่าจำเป็นต้องหาประกอบกับช่วงนี้ที่บ้านก็ตัดข้าวแล้วนะคะ คือทุกปีพี่จอยจะต้อง หาวิธีปิดโคนลดความร้อนที่กระทบลงมาอยู่แล้วนะคะ ปีนี้ ก็ใช้ฟางข้าวนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกัน แต่ว่า กับน้อยหนาต้นโตแบบนี้แล้วก็พี่จอยจะไม่ได้ใช้เหมือนทุเรียนกับน้อยหนาต้นเล็กนะคะ พี่จอยจะใช้เฉพาะฟางข้าวปกคลุมเพื่อกันความร้อนไม่ให้กระทบลงสู่ดิน มากจนเกินไปนะคะ คือเป็นการลดความร้อนนะคะ เพื่อให้ ต้นไม้เจริญเติบโต แล้วก็เพื่อให้ดอกและผลที่กำลังติดไม่หลุดร่วงนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้พี่จอยก็ได้ใส่ปุ๋ยให้เขาไปแล้วนะคะ น้อยหนาแล้วก็ใช้น้ำหมักลดราดอยู่เป็นประจำ เพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นที่พี่จอยจะต้อง ใส่ปุ๋ยกลบอีกรอบนึงนะคะ เพียงแต่ว่าใช้ฟางข้าวอย่างเดียวนะคะ คลุมหน้าดินเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันนะคะ จริงๆแล้ววิธีนี้ก็คนสมัยก่อนหรือว่าสมัยโบราณเขาก็ใช้กันมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ในช่วงหน้าร้อน นี่นะคะ ฟางข้าวที่ได้ สำหรับคนที่ไม่มีฟางข้าวนะคะ ถ้า สมมติว่าคนที่อยู่ในเมืองหรืออยู่บริเวณที่ไม่ได้มีการทำนานะคะ อีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถหลีกเลี่ยงให้ไม่ให้แสงแดดกระทบกับ บริเวณโคนต้นไม้หรือว่ารากของต้นไม้โดยตรงก็คือการที่ถ้าช่วงหน้าร้อนนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงการตัดหญ้าบริเวณรอบๆโคนต้นไม้นะคะ ปล่อยให้เขารกไปอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะได้เก็บความชื้นไว้ให้กับต้นไม้ไม่ให้น้ำระเหย แล้วก็ไม่ให้ดินร้อน ถ้าดินร้อนมากเกินไปก็จะทำให้ รากต้นไม้ร้อนแล้วก็ชะงักในการเจริญเติบโตค่ะ ถ้าติดลูกติดผลก็จะทำให้ลูกและก็ผลร่วงได้ง่ายนะคะ ในการทำเกษตรเราสามารถพลิกแพลงได้หลายๆอย่างค่ะทุกคน นี่นะคะ หลังจากพี่จอยใช้ไปพอวันรุ่งขึ้นดูนะคะ ก็คือพอเราคลุมแล้วนะคะ เรารดน้ำวันละครั้งหรือ2วัน3วันครั้งยังได้เลยนะคะ เพราะว่าความชื้นยังอยู่ในดินค่ะ ไม่ได้ระเหยหรือว่าไม่ได้หายไปไหนมากมายเหมือนตอนที่เราไม่ได้คลุมเลยค่ะทุกคน นี่ก็คืออีกวิธีหนึ่งในการที่เราจะดูแลต้นไม้ในช่วงหน้าร้อนนี้นะคะ ให้ผ่านพ้นไปได้ให้ต้นไม้เราไม่มีอาการเฉาหรือว่า ลูกหรือผลที่ติดอยู่ร่วงมากจนเกินไปนะคะ จริงๆแล้วที่สวนพี่จอยอย่างที่เคยบอกนะคะ ดินไม่ได้ดีมีความสมบูรณ์อะไรมากมายเลย อาศัยกับว่าพี่จอยหมั่นพยายามดูแลเขามาตลอดเลยนะคะ บำรุงโน่นโน่นโน่นนี่ นี่ถ้าหากว่าดินที่สวนพี่จอยดีกว่านี้นะคะ รับรองได้ที่สวนต้นไม้งามกว่านี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่จอยไว้แค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์ให้พี่จอยด้วยนะคะ